สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ วันนี้ ในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้คุณครูบัณฑิตหมื่นบานนะครับ ก็จะมานำเสนอนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับอันนี้เป็นคลิปที่2นะครับ วันนี้ก็จะมาต่อในเรื่องของ ตัวประกอบเฉพาะนะครับ ในรอบที่แล้วเราเรียนเรื่องจำนวนเฉพาะไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวประกอบของจำนวนเฉพาะกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แบบฝึกหัดที่นักเรียนทำมาวันก่อนเนี่ยคุณครูก็ได้ เปิดดูไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัวประกอบเฉพาะนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ อธิบายความหมายของตัวประกอบเฉพาะได้นะครับ หาตัวประกอบของจำนวน หาตัวประกอบเฉพาะนะครับของจำนวนที่กำหนดให้ได้นะครับ แล้วก็นำความรู้เนี่ยเกี่ยวกับตัวประกอบเฉพาะไปใช้ในการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์ได้มาดูตัวประกอบเฉพาะกัน ตัวประกอบเฉพาะที่เป็นจำนวนเฉพาะเรียกว่าตัวประกอบเฉพาะ ถ้านักเรียนรู้จักว่าจำนวนไหนเป็นจำนวนเฉพาะ นะครับ เราก็จะหาตัวประกอบเฉพาะได้นะครับ มาดูตัวอย่างการหาตัวประกอบเฉพาะกัน ตัวประกอบของ 12 คำว่าตัวประกอบเราเรียนไปแล้วในคลิปที่แล้วคำว่าตัวประกอบคือ จำนวนนับที่หารจำนวนนั้นได้ลงตัว อย่างเช่นตัวประกอบของ 12 นะครับ ก็คือ ตัวประกอบที่หาร 12 ได้ลงตัว มีเลขอะไรบ้างที่หาร 12 ได้ลงตัวนะครับ นี่ครูสรุปมาให้แล้วนะครับ เวลาหาคุณครูบอกแล้วว่าหาเป็นคู่เห็นไหมครับ 1 คู่กับ 12 2 คู่กับ 6 3 คู่กับ 4 ก็มีแค่นี้แสดงว่าตัวประกอบของ 12 มีทั้งหมดกี่ตัวครับ มีทั้งหมด 6 ตัว นี่คือตัวประกอบของ 12 นะครับ ต่อไปตัวประกอบเฉพาะคำว่าตัวประกอบเฉพาะคือตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ ใน 6 ตัวนี้ตัวไหนบ้างที่เป็นจำนวนเฉพาะ ตัวไหนบ้างครับ ก็คือ 2 กับ 3 นั่นเอง เพราะว่า 2 มีตัวประกอบ 2 ตัวคือ 1 กับ 2 3 ก็มีตัวประกอบ 2 ตัวคือ 1 กับ 3 ฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะก็คือตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ 1 นี่ไม่เป็นจำนวนเฉพาะเพราะ 1 มีตัวประกอบแค่ตัวเดียวคือ 1 นะครับ ฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะ ของ 12 คือ 2 กับ 3 แต่ก่อนที่เราจะได้ตัวประกอบเฉพาะมาเนี่ยเราต้องหาอะไรก่อนครับ เราต้องหาตัวประกอบก่อน พอหาตัวประกอบได้เสร็จแล้วค่อยมาหาว่าตัวไหนที่เป็นตัวประกอบเฉพาะนะครับ สรุปตัวประกอบเฉพาะของ 12 คือ 2 กับ 3 นะครับ นักเรียนเขียนขั้นโดยเครื่องหมายจุลภาคนะครับ เวลาหาตัวประกอบเนี่ยบางคนเขียนมาอย่างเงี้ย2คูณ6 3คูณ4อันนี้ผิดนะครับ อันนี้ไม่ใช่ ตัวประกอบ อันนี้มันเขียนในรูปการคูณแล้วตัวประกอบเนี่ยแยกมาเป็นตัวเป็นตัวนะครับ โดยใช้เครื่องหมายจุลภาคขั้นนะครับ ต่อไปอีกตัวอย่างหนึ่งตัวประกอบของ 20เราก็หาตัวประกอบของ 20 มาเลยครับ ว่ามีอะไรบ้างที่หาร 20 ได้ลงตัวอะไรบ้างครับ มีแค่นี้เวลาหาคุณครูเราให้หาเป็นคู่เนี่ย1คู่กับ20 2คู่กับ10 4คู่กับ5ก็มีทั้งหมด6ตัวเหมือนกันนะครับตัวประกอบของ20พอได้ตัวประกอบทั้งหมดแล้วเราก็หาตัวประกอบเฉพาะตัวประกอบเฉพาะเราก็ไปดูใน6ตัวนี้ตัวไหนที่เป็นจำนวนเฉพาะบ้างสรุปคือ2กับ5ฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะของ20คือ2กับ5เพราะว่า2กับ5เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ตัวอย่างต่อไป50เยอะเลย50มาเป็นคู่เหมือนเดิมไหมครับ1กับ50 2กับ25 5กับ10นี่คือตัวประกอบของ50มีทั้งหมด6ตัวเหมือนกันต่อไปตัวประกอบเฉพาะตัวไหนบ้างล่ะที่เป็นจำนวนเฉพาะ ก็คือ2กับ5ไหมครับ2กับ5เป็นจำนวนเฉพาะฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะของ50ก็คือ2กับ5เห็นไหมไม่ยากเลยถ้าเราหาตัวประกอบได้ทั้งหมดและเรารู้ว่าตัวไหนบ้างที่เป็นจำนวนเฉพาะเราก็จะหาตัวประกอบเฉพาะของจำนวนนับนั้นได้นะครับ ต่อไป45มีอะไรบ้างครับ45เห็นไหมจับมาเป็นคู่เลย1กับ45 3กับ15 5กับ9ตัวประกอบเฉพาะก็คือ3กับ5นะครับ2ตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะ ก็จะได้ตัวประกอบเฉพาะ2ตัวนะครับ ทีนี้ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับในหน้าที่10กับหน้า11ในหนังสือ แบบฝึกหัดเขาก็ให้หน้าที่10เนี่ยจะมีทั้งหมด5ข้อนะครับให้บอกว่าถูกหรือผิดเพราะอะไรส่วนหน้าที่11เนี่ยก็ให้หาตัวประกอบเฉพาะของจำนวนที่กำหนดให้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนักเรียนก็ตอบมานะครับว่าจำนวนที่เขาให้มามีตัวใดบ้างที่เป็นตัวประกอบเฉพาะนะครับของจำนวนนับนั้นๆนะครับทีนี้ในรอบนี้เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับทำให้คุณครูต้องหยุดการรับส่งใบงานที่โรงเรียนฉะนั้น นักเรียนบางคนหนังสือแบบฝึกหัดก็อยู่ที่โรงเรียนบางคนยังไม่ได้ส่งก็อยู่ที่ตัวเองฉะนั้นเพื่อให้เหมือนกันนะครับคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยทำเป็นใบงานในกระดาษ A4 นะครับอย่างชุดนี้หน้า10กับหน้า11ก็ทำใน A4 1แผ่นนะครับโดยใช้หน้าหลัง1แผ่นนั้นนะครับ1หน้าเป็นของหน้าที่10อีก1หน้าเป็นของหน้าที่11นี่คือชุดที่1นะครับใช้ทำหน้าหลังได้เลยหน้า10กับหน้า11นะครับ ได้นะครับ มาดูเนื้อหาต่อไป การแยกตัวประกอบ การแยกตัวประกอบก็คือการแยกออกแยกเข้าใจคำว่าแยกนะครับ เรามาดูการแยกตัวประกอบกันคำว่าตัวประกอบเนี่ยรู้จัก นะครับเรารู้จักคำว่าตัวประกอบแล้วนะครับ มาดูกันเลยจุดประสงค์ อธิบายหลักในการแยกตัวประกอบของจำนวนนับได้ แยกตัวประกอบของจำนวนนับเมื่อกำหนดให้ได้ แล้วก็นำความรู้ไปใช้แก้ปัญหาในคณิตศาสตร์ได้ มาดูการแยกตัวประกอบนะครับคือการแยกให้อยู่ในรูปของอะไรครับ การเขียนให้อยู่ในรูปของ การคูณนะครับ มาดูกันมี2วิธีใช้การคูณกับการหารแต่วันนี้เราจะใช้วิธีการคูณก่อนนะครับ มาดูเลย24 6คูณ4 30 3คูณ2คูณ5 50 25คูณ2 63 7คูณ3คูณ3นะครับ อันนี้ตัวอย่างนะ อันนี้ก็บอกว่าใช่หรือไม่ใน4ข้อนี้ มีข้อไหนบ้าง ที่เป็นการแยกตัวประกอบที่ถูกต้องหรือทั้ง4ข้อนี้เป็นการแยกตัวประกอบที่ถูกต้องหมดเลยนักเรียนคิดดูซิ ข้อแรก24ก็คือ6คูณ4 30คือ3คูณ2คูณ5 50คือ25คูณ2 63คือ7คูณ3คูณ3ใช่หรือไม่ ว่านี่คือเป็นการแยกตัวประกอบ ลองคิดในใจดูนะครับ มาดู50เท่ากับ5คูณ2คูณ5 33เท่ากับ11คูณ3 90เท่ากับ9คูณ2คูณ5 100เท่ากับ25คูณ2คูณ2เป็นการแยกตัวประกอบที่ถูกต้อง ใช่หรือไม่ นักเรียนลองคิดตามไปดูนะครับ มาดูต่อนะครับ แบบฝึกหัดที่จะให้นักเรียนทำนะครับในเรื่องการแยกตัวประกอบคือหน้าที่12ดูแบบฝึกหัดในหน้าที่12นะครับ หน้าที่12มีทั้งหมด12ข้อ หน้าที่13นะครับมี6ข้อแล้วก็หน้าที่ เอาแค่หน้าที่12นะครับหน้าที่12แล้วก็ หน้าที่13ทีนี้มาดูการแยกตัวประกอบโดยการคูณนะครับนักเรียนจะได้ทำได้นะครับ48คือ8คูณ6นี่คือการแยกตัวประกอบที่ถูกต้องนะครับ48เราแยกมา2ตัวก่อน นะครับคือ8คูณ6นะครับ เสร็จปุ๊บ8กับ6เนี่ยมันยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะเราต้องแยกต่อนะครับเมื่อเราแยกต่อก็จะได้8ก็คือ4คูณ2 6ก็คือ3คูณ2 4ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเราต้องแยก4ต่อแยก4มาเป็น2คูณ2แต่2เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเห็นไหมครับ2ตรงนี้2ตรงนี้เป็นจำนวนเฉพาะแล้วเราก็ดึงลงมาได้เลย3ตรงนี้เป็นจำนวนเฉพาะแล้วก็ดึงมาได้เลยแล้วก็2เป็นจำนวนเฉพาะแล้วเราก็ดึงลงมาได้เลยนะครับ ก็จะได้ว่า 48 เวลาแยกตัวประกอบก็คือ 2 ยกกำลัง 4 คำว่า 2 ยกกำลัง 4 คือมี 2 กี่ตัวครับมี 2 4 ตัวเห็นไหมครับมี 2 4 ตัวคูณด้วย 3 นักเรียนสามารถตอบได้ 2 รูปแบบคือตอบแบบการคูณนี้หมดเลยหรือตอบในรูปของการยกกำลังก็ได้นะครับแต่สรุปก็คือนักเรียนต้อง จับคู่แยกมาก่อนขั้นตอนที่ 1 จับคู่แยกมา 2 ตัวก่อน แล้วถ้าตัวนั้นยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะเราก็ต้องแยกต่อเนี่ยครับอย่างเช่น 8 เห็นไหม8ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะเราก็แยกต่อเป็น4คูณ2 6เราก็แยกต่อเป็น3คูณ2แต่ต้องเชื่อมด้วยเครื่องหมายคูณนะครับแล้ว4ที่เราแยกมาเมื่อกี้มันยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะเราก็แยก4อีกก็คือ2คูณ2ส่วนตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะแล้วดึงลงมา6 3เป็นจำนวนเฉพาะแล้วดึงลงมา2เป็นจำนวนเฉพาะแล้วดึงลงมา เมื่อทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะหมดแล้วนั่นคือ การแยกตัวประกอบที่ถูกต้องและเราสามารถสรุปในรูปการเขียนในรูปยกกำลังได้นะครับ ดังนั้นคำตอบคือ2ยกกำลัง4คูณ3หรือใครจะตอบตรงนี้ก็ได้2คูณ2คูณ2คูณ3คูณ2นะครับ50มาดู50กันบ้าง50เราแยก2ตัวก่อนเลยคือ5คูณ10ได้เท่ากับ50 5เป็นจำนวนเฉพาะไหม5เป็นจำนวนเฉพาะเราก็ไม่ต้องแยกต่อดึงลงมาได้เลยเห็นไหมครับส่วน10 10ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะเราก็แยกต่อในรูปการคูณ10ก็คือ2คูณกับ5ทีนี้3ตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะหรือยังเป็นแล้วเราก็สามารถตอบได้เลยนี่คือการแยกตัวประกอบของ50หรือจะเขียนในรูปยกกำลังก็คือ5ยกกำลัง2คูณ2ก็คือมี5คูณกัน2ตัวแล้วก็มี2 1ตัวนะครับ ก็จะได้50เท่ากับ5ยกกำลัง2คูณ2หรือ5คูณ2คูณ5นะครับ แบบฝึกหัดอีกหนึ่งหน้าก็คือหน้าที่13นะครับที่นักเรียนต้องทำนะครับหน้า12กับหน้า13นะครับ ก็ทำให้อยู่ใน1แผ่นกระดาษ A4 นะครับหน้าหลังได้เลยนะครับ ได้ไหมครับ ได้ไหม เรื่องการแยกตัวประกอบ สมมติครูยกตัวอย่าง45 45ครูก็เอา9คูณ5มาก่อน ทีนี้9เป็นจำนวนเฉพาะหรือยังยังเราก็แยก9อีกเราไม่เอา1นะครับเราใช้เลขอื่น9ก็คือ3คูณ3ส่วน5ตัวนี้เป็นอยู่แล้ว ก็ดึงลงมาได้เลยก็ คูณ5ทีนี้3ตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะหรือยังครับ เป็นแล้วเราก็สามารถตอบได้เลยนี่คือการแยกตัวประกอบของ45 3คูณ3คูณ5เห็นไหมครับ3คูณ3ได้9 9คูณ5ได้45หรือจะตอบในเลขยกกำลังก็ได้3ยกกำลัง2คูณ 5นะครับ ครูยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งเอาเป็น 60อย่างเช่น 60ครูก็แยกเป็น 10 คูณ 6 10ครูก็แยกเป็น2คูณ5ส่วน 6 นี้ครูก็แยกเป็น2คูณ3เห็นไหมครับครูก็ได้คำตอบแล้วเพราะทุกตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะหมดแล้ว เวลาเขียนในรูปยกกำลังก็2ยกกำลัง2คูณ3คูณ5เห็นไหมครับ2คูณ5ได้10 10คูณ2ได้20 20คูณ3ก็ได้60นี่คือการเขียนในรูปการแยกตัวประกอบ ได้นะครับนักเรียนไปลองทำแบบฝึกหัดนะครับในหน้าที่ 12 กับ 13 ในเรื่องการแยกตัวประกอบนะครับฉะนั้นสรุปวันนี้เนื้อหานะครับเรื่องที่ 1 ก็คือการหาตัวประกอบเฉพาะในแบบฝึกหัดหน้าที่ 10 กับหน้า 11 แล้วก็ในเรื่องการแยกตัวประกอบในรูปการคูณหน้า 12 กับหน้า 13 นะครับก็ฝากนักเรียนทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะครับให้รอบนี้ให้ทำในกระดาษ A4 เป็นใบงานนะครับรอบนี้ก็ 2 แผ่นนะครับหน้าหลังก็ฝากนักเรียนทำให้เรียบร้อยแล้วถ้าทำแล้วไม่เข้าใจนะครับก็สอบถามครูมาได้ตลอดเลยนะครับ ก็วันนี้คุณครูก็ขอจบในเรื่องของการสอนไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ